สวัสดีค่ะ พี่หารมากินน้ำที่ลำธารเล็กๆนะคะ แน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านทุกคน ดูแล้วเขากินน้ำค่ะ มากินน้ำลำธาร ไม่อยู่ไกลนะคะ นี่อยู่นี่ บ้านพี่หารอยู่นี่ ก็เดินลงมา เจอลำธารเล็กๆ ดูพี่หาร ดูเหมือนเขาอยากจะเล่นน้ำนะคะ เหมือนเขาอยากจะเล่นน้ำนะคะ แต่ยังไม่กล้า ตอนนี้กินน้ำอยู่ค่ะ กินน้ำใหญ่เลย <laughs> หรือว่ากินดิน กินดิน กินหิน ก็เป็นธรรมชาติค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ